กราบสวัสดีและสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่ผู้สู่คนบ่ว่าพี่น้องฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าต่างประเทศ สาวนวลก็ขอกราบสบายดีเบิดสู่ผู้สู่คนพ่อแม่พี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าช่องสาวนวลชวนชื่นเนาะ มื้อนี้ก็สาวนวลก็กำลังสิเดินทาง อ่า ไปหาซื้อสิ่งซื้อของไปให้ น้องเนาะ ก็ทางทีมงานเราก็คือบ่าวแอเนาะเพิ่นก็สิได้ซื้อเครื่องซื้อของเนาะ แล้วก็สิให้น้องๆแล้วก็ขายขายเครื่องขายของนี่แหละพ่อแม่พี่น้อง ทางผู้ใหญ่ใจดีก็ส่งเงินมาทางบ่าวแอเนาะก็ยินดีในครอบครัวเพิ่นหลายเนาะ ก็โอเคพ่อแม่พี่น้องไปรับชมนำสาวนวลเลยเนาะ บ่าวแอซื้อหยังแหน่ไปให้ครอบครัวของน้องเนาะ โอเค ตอนนี้ก็อยู่ร้านค้าเนาะทีมงานเราก็กำลังซื้อเครื่องอ่ะสวัสดีบ่าวแอ
สวัสดีสวัสดี
โดยโดยก็มานำกันเนาะทีมงานเราก็กำลังซื้อเครื่องซื้อหยังเนาะก็ให้ครอบครัวที่เพิ่นยังทุกข์ยากเนาะก็ให้เพิ่น
ลงทุนเพิ่น
ค้าขายลงทุนให้เพิ่นเนาะนี่ก็ชาวบัวบาน โดยก็มานำกันเนาะสามคนคือเก่า แต่ก็สิพากันซื้อเครื่องแล้วก็ ไปมอบให้ครอบครัวเพิ่นเนาะทางบ่าวแอ ซื้อหยังอีกอะ
ขนมลูกกันบ้าง
ไข่ พริก ยาสูบเอาบ่
เออ
ก็สิซื้อเครื่องครบไปเลยเนาะพ่อแม่พี่น้องก็บ่รู้มูลค่ามันสิเบิดจักละจักล้านเนาะจักแสนเนาะ ตอนนี้ก็ยังอยู่ร้านค้าอยู่ ซอยค่ะ
ไปเจ็ด แปดสิบแปดสิบเจ็ดเก้าสิบสาม
ไข่เด้ไข่จะเอาบ่ ไข่นี่ ไข่
ใช่กเอาอยู่เอาเอาสองแตะ
น้องได้ปะ
เออ ตอนนี้มัน
ของเต้เต้เท่าไหร่
เป็นเป็นเงินเท่าไหร่แล้วเดี๋ยวนะ
ตกอยู่ล้านปลาย เกือบล้านปลายพุ่น
แต่ว่าเขาเขามักสู้กันนี่บ่ ง่ายนะสีฟ้านะ
แม่นธรรมดาธรรมดาเฮานี่
อ่า ให้จอนนี่คือ โอ้ยจอนนี่
มีตะลุ่มนี่ กาเพชร เดี๋ยวเนาะ
เดี๋ยวนะ มีเสื้อผ้าครับ
สาวนวลก็ดีมกดีใจนำครอบครัว น้องสาวน้องตองเนาะ ก็มีทางผู้ใหญ่ใจดีทางพระอาจารย์เนาะ ก็ได้ช่วยเหลือเข้ามา สมทบ ซื้อเครื่องซื้อของให้น้อง
กลางจะมีหมกเพชรอยู่วะ
ได้ค้าได้ขายมีธุรกิจเนาะ
โลนึง
โอ้ยว่าซั่นเนาะ เพิ่นก็สิได้ขายเครื่องขายของแหละเนาะครอบครัวเพิ่นก็ได้ก็ดีอกดีใจนำครอบครัวน้องตองหลายๆทีมงานเราก็ซื้อเครื่องสิไปมอบให้
กระเทียมขายยังไงกระเทียมอ่ะ
รถสิบห้า
อ๋อ
ก็ได้พอสมควรเนาะพ่อแม่พี่น้องก็ ก็เริ่มร้านใหม่เนาะ ก็หลายอย่างมาน้องมาแนงได้อิหยังยา
ใส่ของแล้วคือเขาใส่ในพวกผู้ที่แล้ว แล้วก็สิในมือเจ้าอยู่ได้จับอยู่เนี่ย เราปวดร่างกาย ใส่พวก พวกมีแต่ใส่พวกทุกที่สี่แล้ว
เดี๋ยวทางเราก็สิเตรียมขึ้น ใส่รถเลยเนาะ ไป ก็หลายเนาะพ่อแม่พี่น้องก็มีครบเบิดทุกอย่างเนาะ ไปเฮ็ดร้านเล็กๆน้อยๆพอให้น้อง เอ่อได้ค้าได้ขายเนาะได้มีอาชีพติดตัวเนาะ เอาใส่ ข้างนอกเบิดเลยบ่
ไข่เดี๋ยวเข้าไว้ใน
ถ้ามันบ่ปลิวก็เอาไว้นอกเบิด
แล้วจะว่าห้างได้
นี่ร้านตัวหน้า ก็โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องเราก็สิเตรียมตัวไปต่อเลยเนาะ ของก็ยังบ่พอเนาะพ่อแม่พี่น้องทีมงานเราก็สิไปซื้ออีกร้านตรงข้ามกันเนาะปากทางทางนั้นเนาะ เพราะว่า ขนมยังบ่พอพ่อแม่พี่น้อง โอเคมาฮอดแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องเราก็สิเข้ามาเลย พวกพวกนมพวกแพ็บจะบ่ได้เอาบ่ มีบ่ มีแบบนี้ เออ ทีนี้เขาไปขายถุงละพันนะ
ฮะ
เขาไปขายถุงละพัน เด้แบบน้ำดังเจ้าเด้มันหลายถุงนะ
เห็นไหม
เออ เอาแบบนั้นแหละเออ
เอาวันนี้
เออ พอแม่นบ่ โอเคพ่อแม่พี่น้องเราก็พอเนาะเราสิไปต่อเด้อ อ่าโอเคเนาะเราก็ฮอดบ้านเพิ่นเรียบร้อยแล้วเนาะ เตรียมจะเอาเครื่องเอาของขึ้นไปมอบให้เนาะ ไอ้หนึ่งหนนั่นคือบ่มัดดีๆเลย สบายดีสบายดี โดย
ไม่ค่อยว่า
ก็โอเค สบายดีทุกคนเด้อ
สบายดี
โดยโดยโดยสบายดีเนาะ
เข้ามาเข้ามา
เช่นกันเช่นกัน ที่ขึ้นเฮือนใหม่เพิ่น
แต่บ่อยู่พุ่นบ่บ่เอกบ่มีแต่กล้อง ให้ให้ให้ไผจับกล้องก็ได้บ่
โอเคโอเคไป ใส่สต็อปบ่นะ
บ่บ่นั่นหันหันมาพี่ เออโอเคให้เห็นเพิ่นนะบ่ให้เห็นเพิ่นนะ
เด็กก็เห็น
เออเออประมาณนี้โอเคโอเค
เออ
โอเคเนาะพี่น้องเนาะ
อ่ะพูดก่อน แค่บ่ พักเข้า จับจับจับอยู่ดีมีแห้ง
เออแย่เออ
ให้อยู่ดีมีแห้ง
ลูกหลานเออมาช่วยตัวนี้ก็ให้ลูกหลาน ให้บ้านให้ยืนเออเป็นไรก็ให้ลูกหลานเออให้บ้านให้ยืน
ให้มัน
ให้อยู่ดีมีแห้งคือทางพี่ก็ได้ เออไปใส่ให้ได้เพิ่งได้เองในลูกเอ้ยหลานบ่ลูกบ่ลืมดอกห้าอายุพันวันยืนหอดห้าหกสิบแปดปลายปีเขาว่าจังดี เออนั่นน่ะแหละ
ชาชาชา
ชา
เอาไม่ใช่เชื่อ
อ่
นี่นะคาคากล้องเนาะ
งามงามงาม
งามอยู่เนาะ
เด้อ
เดี๋ยว
ตั้งไว้เลย
เดี๋ยวแป๊บนึงพอไปเลย เออยากยาก
เอาเพิ่นก้นก็ได้บ่เอา
เอาอะไรก็ได้คู่ก้อน
เอาเอาเพ่เพ่ ร้านเนี่ยเพ่
ฮะเดี๋ยว
เดี๋ยวเพิ่นยังตั้งกล้อง
การให้ได้มีความทุกข์ยากปากมองคือว่าอะไรให้ให้พ้นทุกข์พ้นยากเพราะนั้นให้ลูกหลานกับเฮ็ดตัวนี้ให้ดำเนินต่อไปเออให้ได้ลูกคู่ได้ชูคู่งามเด้อลูกเอ้ยหลานเอ้ยเพราะนั้นเลยเออให้ได้เพิ่นอีกอันนี้เท่าไปแล้วคือว่าอะไร เออให้อยู่ดีแห้งความเจ็บบ่ให้ได้ไฟไม่มีมันยืนเด้อมัน
ให้มีอายุมั่นคงผลงานเป็นแย่งกันนี้แล้ว
ที่อินก่อนมอน
ยายสัวไก่ไก่
เอออย่าพอ
ไก่ขวัญว่า
แทนหลายๆปลอดปลอดภัยได้ลูกหลานเข้ามาทุกคนก็ เออได้เพิ่งได้อิงเพิ่นมาช่วยเหลือนี่คือลูกหลานคือกันเออเปลี่ยนปิดใจใจมันเฮ้ยเออช่วยเพิ่นเฮ็ดให้แล้วตรงนี้ก็ดำเนินต่อไปให้มันยืนยงคงตัวเออทางเพิ่นก็ให้ไปไปเล่นสะดวกมีคนทองคนทางมีบ่อนไปบ่อนมาเพราะนั้นได้เพิ่นรู้จักแล้วตัวนั้นขยะเจ้าคนเออนี่อย่าลืมเรื่องปีมายับในกายยับเจ้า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  เออนักไงนะก็จะอยู่ดีไม่เฮงนะก่อนเจ้าให้จุดได้ประสาเออ โตได้ชาตุโตได้ก็กันตุกันที่ที่ปอกปังสรที่ปอกไกเด้อ เจ้าพระพองปอมพึบไกเออตรงไหนก็กันชุกันเบิ้นเตือนเตือนเธอเออน่าอะไรได้เปาะชอบไกก่อนมอนูเข้มแข็งรถล่างเออ ไปแม่ไล่สะดวกเออตัวไหนจะกู้เจ้าเลยเจ้าเยอะ ไปเถอะ มาเลย มาแล้ว เออ
ก็โอเคเนาะ เครื่องของเพิ่นเนาะ เลยโดยเป็นจังไดเนาะดีมกดีใจอยู่บ่มื้อนี้นะ
ลูกหลานเลย
โดยโดยก็สิ่งของที่เบาเอียงซื้อมาให้ก็เนาะก็สิให้พวกเจ้าขายเนาะก็สิขายเป็นอยู่หรอวะ เป็นอยู่เนาะ โดยโดยก็ฮู้จักอยู่ราคาบ้านเฮาขายแนวใดก็ขายตามหมู่นะเนาะ โดยโดย ก็หลายพอสมควรพ่อแม่พี่น้อง ก็เป็นแม่ค้าใหม่ก็สิหัดขายไปเรื่อยๆก็สิจักดอกกำไรหรือว่าต้นทุนเฮาส่ำใดเนาะ โดยก็เอื้อยก็ดีมุกดีใจนำชุมเจ้าได้เนาะที่ได้ส่ำนี้เนาะ โดย
อ่า
โดยโดยก็เพิ่นเป็นหลักเป็นหยังให้แล้วก็ชุมเจ้าก็ตั้ง โตเนาะช่องมาทำมาหากินบัดนี้นะแม่น
ตั้งหมกตั้งใจเลยตั้งตัวไว้ในใดมัน
ตั้งโตเลยแม่น
ชีบุชุดบุช่วยตอนหน้าก็เฮ็ดเอาเฮ้ยใหญ่แล้วนั่นแหละ
แม่นเพิ่นเฮ็ดได้สร้างให้ส่ำนี้แล้วเนาะเป็นหลักเป็นแดนแล้วก็
ช่วยเหลือให้
ถ้ามีแล้วคนช่วยเหลือให้ก็ได้ช้า
โดยแม่น
ลูกหลาน
สู้มันเจ้ามัน
แม่นแม่น
สาธุ
เอายืนลูกหลานเอ้ย
โดย โดยก็ทาง
เออ
อายุดีมีแห้งเด้อช้า
ผู้ใหญ่เนาะโดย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  พ่อปู่บ่
นี่พ่อเฒ่าเลย
โอ้ พ่อเฒ่าพ่อ
เฒ่าไปแล้วแม่แล้ว
โอ้โดยโดย
พ่อเลยเท่าไปแล้ว
อ้าวสาธุ
โดยโดยโดยก็โดยอยู่ดีมีแฮงเช่นกันเนาะ ก็โดยก็ให้ชุมเจ้าเจริญเจริญก้าวหน้าเนาะ
แล้ว
เออให้เจริญไปพุ่นนา
โดยโดยโดยอยู่ดีมีแฮงเด้อ โดยเอ้ยก็ดีมุกดีใจโดยโดยโดย
บ่ให้ช่วยบ่ให้ช่วยแล้วให้ดำเนินไปพุ่นนาให้หังมีอยู่ดี
ก็ให้สร้างให้
ลูกหลานเขามาช่วยเหลือ
มีแห้งแล้ว
สาเนาะแนวใดสิกุ้มในครอบในครัว
กันให้อยู่ดีมีแห้ง
ทางเจ้าก็ให้อยู่ดี
เราก็พากันเฮ็ดกันสร้าง
เจ้า
มีแห้งแล้วลูกหลานเอ้ยให้ไปต่อๆเลยเออสาธุ
เนาะ โดย ลูกมื้อนี้ลูกบ่อยู่บ่ เด็กน้อยบ่อยู่บ่
อยู่อยู่ตาราง
โอ้อยู่ตารางหาดินเนาะ ก็โอเคซะเอื้อยก็ขอตัวลาก่อนเด้อ โดยอยู่ดีมีแฮงเช่นกันเด้อ โดยโดยโดยโอเคเอ้ยอยู่ดีมีแฮงเด้อ
เออลูกหลานเลย
ความเจ็บอย่าได้ความใครอย่ามีแล้วลูกเอ
โดยโดยโดยเช่นกัน
อให้อายุมันยืนต่อไป
โดย
เท่าจะมีข้าพเจ้าฟังฟังเขาบอกว่าข้าพเจ้าชอบเจ้าเห่าเป็นใครแล้ว
หันเมื่อ เพื่อนเมื่อชาติกายเพื่อนฮอดชาติอยู่ดีฮอดชาติ
โดยโดยโดย
สุขเด้อลูกหลาน
ให้เด็กน้อยเป็นผู้เฒ่าผู้เฒ่าเป็น เด็กน้อยเขาว่า
แม่นแม่นแม่น
อายุที่เต็ม
ก็โอเคเน้องเพื่อนพี่น้องสาวนวลก็ยินดีในครอบครัวเพิ่นหลายเนาะที่มีผู้ใหญ่ใจดีเข้ามาสนับสนุนให้สร้างได้สาให้มีอาชีพติดโตเนาะ ค้าขายง่ายมือบ่ได้แก่ในครอบในครัวเนาะ ก็ถือว่าเป็นบุญกุศลของครอบครัวของน้องหลายเนาะที่มีทางผู้ใหญ่ใจบุญที่เข้ามาช่วย ก็ขอขอบมกขอบใจนำทาง ผู้ใหญ่ใจดีคือก็ขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแรงเนาะ ปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สมความปรารถนาเด้อสาธุเนาะ ก็โอเคพ่อแม่พี่น้องฝากกดแชร์กดไลค์ฝากเป็นกำลังใจให้สาวนวล วันนี้ก็สาวนวลก็ขอตัวลาก่อนไว้พ้อสาวนวลคลิปหน้าขอกล่าวคำว่าสบายดี